สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเกวลินสไตล์ก๊อฟเกวลินสไตล์นะคะ ใครที่ยังไม่เคยดูช่องนี้นะคะ ช่องนี้นะคะจะเป็นช่องที่เกี่ยวกับสาวอ้วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องการแต่งตัวเรื่องเที่ยวนะคะ เรื่องแฟชั่นนะคะ หรือว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ต่างๆนะคะ วันนี้นะคะก๊อฟก็จะมาอัปเดตนะคะ ชีวิตหลังผ่าตัดกระเพาะนะคะ เพราะว่า 4 เดือนที่ผ่านมานะคะก๊อฟได้ไปผ่าตัดกระเพาะมาค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ เพราะว่ามีคนคอมเมนต์มาว่าอยากจะ ให้เรารีวิวว่าในแต่ละวันเนี่ยเรากินอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ผลข้างเคียงจากการผ่าตัดกระเพาะเนี่ยแบบเป็นยังไงเกิดกับเราหรือยังอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้นะคะเราก็เลยจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันค่ะ เรามาเริ่มกันที่ตอนนี้นะคะ เราก็ผ่าตัดกระเพาะเนี่ยมา 4 เดือนแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำหนักลดลงไป 22 กิโลกรัมค่ะ ก็คืออยากจะเล่าก่อนว่าเดือนแรกเนี่ยลดไป 10 กิโลกรัมนะคะ เพราะว่า คือมันกินอาหารน้อยมากเลยอ่ะ มันแบบเทียบกับปกติที่เคยกินก่อนผ่านะคะ ก็คือกินได้น้อยมาก ก็เลยน้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็วแล้วก็ไวมากๆนะคะ ในเดือนต่อไปเนี่ยก็ลดประมาณ 5 โลนะคะ แต่ว่า เดือนที่ผ่านมาช่วงปลายเดือนอะไรอย่างเงี้ย ก่อนที่เราจะหมอนัดเนี่ยเราก็แบบโดยปกตินะคะ เราก็ชอบดื่มน้ำอัดลมนะคะ เป็นแบบคือดื่มแทนน้ำเปล่าเลย แล้วก็หลังจากผ่าตัดกระเพาะเนี่ยเราก็กินบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่แบบว่าไม่ถึงกับว่าไม่กินเลยก็กินบ้างนิดหน่อย แต่ว่าคือเราก็ชอบแบบน้ำอะไรที่มันมีความสดชื่นอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยหันไปดื่มน้ำมะพร้าวนะคะ เป็นน้ำมะพร้าวสด แบบน้ำมะพร้าวปั่นอะไรอย่างเงี้ย แบบสดๆที่ไม่เติมน้ำตาลนะคะ ก็เข้าใจว่าการที่เราดื่มน้ำมะพร้าวเนี่ยจะทำให้ เราดื่มแล้วไม่อ้วนนะคะ แต่ว่าช่วงที่ดื่มน้ำมะพร้าวเนี่ยนะคะ น้ำหนักนิ่งเลยไม่ลดลงไปเลยนะคะ จนไปพบคุณหมอ คุณหมอก็เลยบอกว่าจริงๆน้ำมะพร้าวเนี่ยก็ห้ามนะคะ ห้ามกิน เพราะว่าในมะพร้าวเนี่ยก็มีน้ำตาล มันก็เลยจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ย คือน้ำหนักไม่ลดมันก็จริง เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยน้ำหนักนิ่งเลยไม่ลดนะคะ แล้วก็ ในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะคะ จริงๆเนี่ยหมอก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยเดินวันละครึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ว่าเราก็ยังไม่เริ่ม จนไปพบคุณหมอล่าสุดเนี่ยคุณหมอก็บอกว่าเราควรจะต้องออกกำลังกายได้แล้วนะคะ เพราะว่าเหมือนร่างกายอ่ะมันเหมือนลดไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย เหมือนร่างกายมันจำศีล เราก็ต้องแบบมี activity นิดนึงเพื่อให้แบบว่าร่างกายมันแบบว่ามีความแบบ ความแตกต่างอะไรเงี้ยไม่จำศีลอะไรเงี้ยเราก็เลยกลับมาเราก็เลยเริ่มเดินออกกำลังกายนะคะช่วงนี้ เนี่ยก็เป็นเดือนที่4แล้วน้ำหนักลดไป22กิโลกรัมคือมันก็จะลดลดหยุดหยุดบางทีมันก็จะนิ่งบ้างอาจจะ ลด นิดนิดหน่อยหน่อยอะไรเงี้ยมันไม่ได้ลดแบบพรวดพราดไปเลยนะคะแต่ว่าเราก็จะแบบ ด้วยความที่เราอยากรู้เราก็จะชั่งน้ำหนักทุกวันนะคะเพื่ออยากรู้ว่าเฮ้ยน้ำหนักลดลงไปบ้างยังอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าน้ำหนักขึ้นมาบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยโดยส่วนตัวของเรานะคะเราก็จะมีน้ำหนักขึ้นบ้างแต่ว่าอาจจะขึ้นมาประมาณเกือบ1กิโลกรัมนะคะ แล้วก็อาหารการกินนะหลายๆคนเนี่ยก็คอมเมนต์มาว่าอยากจะให้เรารีวิวว่าในแต่ละวันเนี่ยเรากินอาหารอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังก่อนว่าวันหนึ่งเนี่ยเรากินอาหารอะไรบ้างคืออย่างตอนเช้าสุดนะคะเราก็จะ ดื่มนมเป็นนมที่ผสมโปรตีนลงไปนะคะก็คืออย่างหมอของเราเนี่ยก็บอกว่าให้เรากินโปรตีนเนี่ยประมาณ50กรัมนะคะถึงจะเพียงพอต่อร่างกายของเรานะคะเราก็กินนมคือนมเนี่ยก็จะมีโปรตีนอยู่28กรัมแล้วนะคะหลังจากนั้นอีก22กรัมเนี่ยเราก็กินเป็นเนื้อสัตว์ในแต่ละวันให้มันครบนะคะก็คือเราไม่ได้แบบมานั่งชั่งแบบว่าจริงจังอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็กะว่าคือหลักๆของเราคือกินเนื้อสัตว์นะคะเพื่อให้โปรตีนครบแล้วก็ตอนเช้ากินนมนะคะพอสักพักเริ่มแบบเที่ยงๆบ่ายๆอะไรเงี้ยอาหารหลักๆของเรานะเราก็จะกินพวก สเต็กนะคะสเต็กเนื้ออะไรอย่างเงี้ยก็กินแล้วก็แบบทำเป็นจิ้มแจ่วอะไรเงี้ยกินบ้างนะคะอาจจะเป็นเนื้อแดดเดียวแต่ว่าก็เลือกที่มันน้อยนิดนึงนะคะ หมูสเต๊ะก็กินนะคะหมูสเต๊ะก็กินแล้วก็พวกคอหมูย่างก็กินแต่ว่าเราก็ต้องเลือกว่าอันไหนที่มันเยอะๆเราก็ไม่ควรกินเพราะว่ามันจะทำให้เราน้ำหนักไม่ลดอะไรอย่างนี้นะคะหลักๆของเราที่เราชอบกินพวกนี้ คือเนื้อแดดเดียวเนี่ยกินหลักๆมากๆเลยเพราะว่ากินง่ายค่ะเพียงแบบเอาเข้าไมโครเวฟแล้วก็กินได้เลยอะไรเงี้ยหรือว่าจะพก ไปในรถใส่กล่องทัพเพอร์แวร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะกินระหว่างหิวก็ได้แล้วก็แบบคือกินเนี่ยก็อาจจะกินได้ประมาณสัก5ชิ้นนะคะ5ชิ้นก็จะรู้สึกอิ่มแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องกินข้าวนะคะหรือว่าถ้าสมมติว่าวันไหนเนี่ยที่เราไปกินแบบตามร้านอาหารนะคะคือเราก็ชอบกินพวกส้มตำปลาร้านะคะ พวกแบบว่าคอหมูย่าง เนื้อแดดเดียวเนื้อย่างอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็กินได้ปกติแหละก็คือสั่งมาปกติแต่ว่าจะกินได้ไม่เยอะนะคะกินได้ประมาณคือมันน้อยจากเดิมประมาณสมมุติว่าแต่ก่อนกิน 100% ตอนนี้กินได้ประมาณ 15-20% ประมาณนี้นะคะก็คือจะอิ่มแล้ว คืออาจจะดูว่าเวลาที่เราลงแบบลงสตอรี่ลงรูปอะไรอย่างงี้ว่าเฮ้ยกินได้เยอะมากนะคะแต่ว่าไม่ใช่เลยกินนิดเดียวนะคะคนที่ไปด้วยนี่กินหมดเลยนะคะก็เลยจะไปอ้วนแทนคนนั้นนะคะ แล้วก็การกินของเราเนี่ยนะคะ นอกจากพวกเนื้อแดดเดียว สเต็กอะไรอย่างนี้แล้วนะ แต่ว่าสเต็กขอบอกก่อนว่าไม่ได้กินชิ้นใหญ่นะคะ กินครึ่งชิ้นก็อิ่มแล้ว หรือว่าบางทีครึ่งชิ้นเนี่ยก็กินไม่หมดนะคะ ในแต่ละวันเนี่ยนอกจากกินอาหารนะคะ คือต้องกินโปรตีนให้ครบแล้วเนี่ย เราก็ยังจะต้องมีการกินวิตามินนะคะ หมอก็จะให้วิตามินเรามาว่าเราต้องกินวิตามินอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย เป็นเดือนที่4แล้ว บางคนเนี่ยเขาจะบอกว่ามันจะมีเอฟเฟกต์ผมร่วงใช่ไหมคะ คือเราก็ผมเริ่มร่วงแล้ว คือปกติผมเราก็บางบางอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย คือปกติเวลาที่สระผมเนี่ย เวลาที่สางผม ผมก็จะร่วงลงมาเป็นกระจุกนิดนึง ตอนก่อนผ่าตัดกระเพาะนะ แต่ว่าตอนนี้นะเราก็กินเป็นวิตามินนะคะ คือไบโอติน แล้วก็กินซิงค์นะคะ เพื่อที่เหมือนแบบทำให้ผมเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ผมขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ย คือเราก็คิดว่าไม่เป็นไรหรอกแบบอาจจะเป็นช่วงนี้ที่ผมเราร่วงนะคะ แต่มันก็ไม่ได้ร่วงขนาดแบบ ร่วงจนหัวล้านอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือยังได้อยู่นะคะ ก็คือ คิดว่าเดี๋ยวอีกเดือนหน้าหรือเดือนต่อไปผมเราอาจจะขึ้น ใหม่นะคะ คิดไว้ในทางที่ดีนะคะ ก็ไม่เป็นไรผมร่วง แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่แบบเป็นปัญหาของเราในช่วงนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าปกติเราเป็นคนที่ไม่กินผักใช่ไหม แล้วก็กินผลไม้น้อยนะคะ ตอนนี้เนี่ยท้องผูก คือมันแบบทรมานมาก เพราะว่า คือเวลาจะเข้าห้องน้ำเนี่ยมันเหมือนถ่ายไม่ออกงี้ แต่มันมีความแบบปวดท้องอยู่ แต่ถ่ายไม่ออกนะคะ ก็เลยช่วงนี้ก็เลยเริ่มหันมารับประทานผลไม้แบบกินแบบอะไรที่มันเป็นกากใยบ้างอะไรเงี้ย เพื่อที่จะถ่ายให้คล่องนะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่ชอบกินผักผลไม้อยู่แล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องกลัวเลย เพราะว่ารับรองว่าถ่ายคล่องแน่นอนนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันดีกว่านะคะว่า ตั้งแต่หลังจากผ่าตัดกระเพาะเนี่ยแต่ละเดือนเนี่ยกินอะไรได้บ้างนะคะ ก็คืออาทิตย์แรกเนี่ยเรากินเป็นซุปใสนะคะ คือเหมือนกับว่า แต่ละที่เนี่ยการกินเขาก็จะแนะนำให้กินแตกต่างกัน แต่ว่าในส่วนของเรานะคะ อาทิตย์แรกเนี่ยเราก็จะกินเป็นซุปใส สมมุติว่าเราอยากกินก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ย เราก็ทำเป็นก๋วยเตี๋ยว แต่ว่าไม่กินเส้นก็กินแต่น้ำซุปก็คือซุปใสนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบมักกะโรนีน้ำ เราก็เป็นน้ำมักกะโรนี ไปกิน MK กินน้ำ MK นะคะ ประมาณนี้ในอาทิตย์แรกนะคะ อาทิตย์ที่2นะคะ ก็คือกินเป็นซุปข้นของเราเนี่ยเราก็จะเลือกกิน สมมุติว่าวันนี้เราอยากกินราดหน้านะคะ เราก็กินราดหน้าแต่กินแค่น้ำซุปก็คือซุปข้น หรือว่าจะเป็นกระเพาะปลานะคะ น้ำกระเพาะปลาก็กินได้ อาทิตย์ที่3ค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะเริ่มให้กินพวกปลานึ่งกินอะไรอย่างนี้นะ แต่เขาบอกก่อนว่าอาทิตย์ที่3ของเราเนี่ยเราเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ เราก็เลยการกินอะไรเงี้ยก็อาจจะเตรียมลำบากนิดนึง เราก็กินแบบ ก๋วยจั๊บอะไรอย่างเงี้ยเริ่มกินอาหารปกติแต่เลือกอันที่มันเป็นอ่อนๆนิดนึงที่ไม่ได้แบบว่ากินของแข็งของอะไรอย่างเงี้ยก็คือเลือกกินเพราะว่ามันจำเป็นที่จะต้องกินนะเพราะว่าเราเดินทางมันจะหาอะไรกินยากนะคะส่วนอาทิตย์ที่4ค่ะเราก็กินอาหารปกติแล้วนะคะอย่างเช่นไก่แซ่บนะคะ KFC ก็กินได้แต่จะบอกว่ากินได้แค่ 2-3 คำเท่านั้นก็จะรู้สึกอิ่มถ้ากินมากกว่านี้จะรู้สึกจุกนะคะหลายคนนะคะก็ส่งมาถามเราเพราะว่าเขากำลังจะผ่าตัดกระเพาะหรือว่าบางคนที่เขาผ่าตัดไปแล้วอะไรเงี้ยเขาก็แบบส่งมาถามมาคุยอะไรเงี้ยว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยคือในส่วนตัวของเราเนี่ยปกติเราเป็นคนที่กินข้าว กินอาหารเนี่ยน้อยอยู่แล้วนะการที่แบบเราผ่าตัดกระเพาะไปแล้วเนี่ยทำให้เรากินได้น้อยเนี่ยเราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าแบบ รู้สึกแบบเศร้าหรือรู้สึกแบบ เหมือนแบบรู้สึกไม่มีความสุขนะคะเพราะว่าเรากินน้อยอยู่แล้วแต่ว่าหลักๆที่เราชอบกินก่อนหน้านี้คือเราชอบกินน้ำหวานนะคะ ก็คือยังกินได้อยู่หมายถึงว่าตอนนี้ก็ยังกินได้อยู่แบบกินแค่แบบจิบๆนิดหน่อยให้พอรู้รส เราไม่สามารถกินได้หมดทั้งแก้วได้เหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะก็คือเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าจริงๆแล้วก็ควรไม่กินน้ำหวานเลยจะดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วนะคะตอนนี้ที่เรากินอยู่เนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นแบบอะไรที่ถูก 100% นะที่หมอที่แนะนำว่ามันถูกต้องอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็จะมีแบบหลุดกินบ้างเล็กน้อยนะคะเพื่อแบบนิดนึงแต่ว่าเราก็ต้องรู้ตัวเองนิดนึงว่าเราไม่กินเยอะเกินไปเพราะว่าการที่เราผ่าตัดกระเพาะมาแล้วเนี่ย ไม่ใช่ว่าผ่าแล้วจะผอมนะคะแล้วก็มีโอกาสอาจจะกลับไปอ้วนได้อีกเพราะว่ากระเพาะเราสามารถขยายได้ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เริ่มออกกำลังกายแล้วโดยการที่คือจริงๆหมอบอกว่าให้เดินวันละครึ่งชั่วโมงนะคะแต่เราตั้งเป้าหมายว่าเราต้องเดินเร็ว วันละ1ชั่วโมงให้ได้หรือว่าวันละ1ชั่วโมงครึ่งให้ได้นะคะเพราะเรามีความรู้สึกว่าหลังจากที่เราเริ่มออกกำลังกายเนี่ยน้ำหนักมันเริ่มลดนะคะก็เลยคิดว่า อดทนหน่อยเพื่อน้ำหนักลดลงนะคะเพราะว่าหลังจากเดือนหลังๆเนี่ยน้ำหนักมันจะเริ่มลงช้านะคะก็เลยต้องใช้การออกกำลังกายเป็นตัวช่วยแล้วก็ตรงแขนของเรานะคะตรงนี้นี่นะคะมันก็เริ่มย้อยนะคะแล้วก็ตรงต้นขานะคะตรงต้นขาตรงแบบตรงขาหนีบตรงเนี้ยเนื้อของเรามันเริ่มแบบย้อยแบบดึงๆอย่างนี้แล้วเราก็เลยคิดว่า อีกสักพักหนึ่งเราคงจะต้องไป weight training นะคะเพื่อทำให้แบบว่าแขนขาของเรากระชับเพราะว่าถ้าเหมือนน้ำหนักเรายิ่งลดไปกว่านี้เนี่ยจะทำให้ท้องของเราเนี่ยหย่อนยานแขนหย่อนยานเราอาจจะต้องไปผ่าตัดนะก็คือเราก็กันไว้ก่อนดีกว่าโดยการที่ออกกำลังกายนะคะเป้าหมายในการลดน้ำหนักของเรานะคะก็คือตอนนี้เนี่ยเราน้ำหนักอยู่ที่77กิโลกรัมนะก่อนหน้านี้นะคะเกือบ100ก็คือลดมาเยอะมากแล้วนะประมาณ20กว่ากิโลนะคะแต่ว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะลดได้มากกว่านะคะแต่ของเราเนี่ยเราลดได้ตอนนี้เนี่ยเท่านี้เนี่ยเราก็รู้สึกแบบ มีความภาคภูมิใจมากแล้ว เพราะว่าคือปกติใส่เสื้อผ้าตามห้างนะไม่ได้เลยนะคะ ตอนนี้เราสามารถใส่เสื้อผ้าไซส์ L ตามห้างได้แล้ว หรือว่า XL นะคะ ก็คือรู้สึกดีใจว่าเอ้ยเราใส่เสื้อผ้าแบบไซส์แบบคนปกติได้แล้ว แต่ว่า คือการผ่าตัดกระเพาะเนี่ยอย่างที่บอกนะคะว่าถ้าสมมติว่าใครที่สามารถที่จะลดความอ้วนลดน้ำหนักเองได้เนี่ยก็ลองลดเองก่อนนะคะ การผ่าตัดกระเพาะเนี่ยก็เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะ แต่ว่าการผ่าตัดกระเพาะก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะ ยังไงก็ลองตัดสินใจดูว่าแบบไหนที่เหมาะสมกับตัวเราค่ะ แต่ว่าเป้าหมายของเรานะคะ ก็คือเราอยากน้ำหนักอยู่ประมาณสัก 65 กิโลกรัม หรือว่าตอนนี้ 77 ใช่ไหม 65 กิโลกรัม หรือประมาณ 60 ประมาณนั้น ก็เท่ากับว่าเราต้องลดอีกประมาณ 17 กิโลกรัมนะคะ ถ้าสมมติว่าเราน้ำหนักลดอีก 17 กิโลกรัมนี่เราจะกลายเป็นคนผอมไปเลยนะคะเนี่ย <laughs> เนอะใช่ไหม เพราะว่าตอนนี้เราก็ดูแบบแตกต่างไปจากเดิมเยอะมากแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าเราลดเหลือ 60 เนี่ย เราก็จะเป็นคนผอมไปเลยอะนะ เราก็มีตั้งเป้าหมายไว้ว่าอย่างนั้น คือเราไม่ได้อยากผอมหนักประมาณสัก 40-50 นะคะ แต่เราอยากเป็นคนแบบอวบนิดนึง แต่ว่าไม่ถึงกับอ้วนแบบแต่ก่อนนะคะ ก็เป็นเป้าหมายของเราแบบนี้ค่ะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ติดตามด้วยนะคะว่าเอ้ยเราจะลดน้ำหนักได้ตามเป้าหมายที่เราแบบตั้งไว้หรือเปล่านะคะ แต่ว่านะคะถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะ เกี่ยวกับการผ่าตัดกระเพาะนะคะ หรือว่าใครนะคะที่ผ่าตัดกระเพาะไปแล้วนะคะ อยากจะแนะนำว่าเอ้ยควรออกกำลังกายยังไงให้น้ำหนักมันลดลงแบบว่าน้ำหนักไม่นิ่งนะคะ หรือว่าจะแนะนำอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยแนะนำกันมาได้เลยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ยังไงฝากติดตามกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับมื้อเช้านะคะเราก็เลือกนี่นะคะเป็นนม Dutch Mill High Protein นะคะเพราะว่านมนี้เนี่ยมีโปรตีนถึง 28 กรัม หมอเนี่ยบอกว่าให้เราเนี่ยกินให้ได้ให้กินโปรตีนให้ได้ประมาณวันละ 50 กรัม ก็อันนี้ 28 กรัมแล้ว แล้วก็กินพวกเนื้อสัตว์ในระหว่างวันอีกให้มันครบได้อีก 22 กรัมก็จะครบ 50 กรัมต่อ 1 วันนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีค่ะ เพราะว่ากินง่ายแล้วก็มีโปรตีนสูงค่ะ